ครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่บนยอดเขานะครับ เขาผาสวรรค์นะครับ อำเภอผาขาวนะครับ วันนี้เราขึ้นมาชมวิวกันนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ผมจะให้ดูว่าผมอยู่ตอนนี้ผมอยู่สูงมากนะครับ สูงมาก แต่สูงก็ไม่ถึงฟ้าหรอกครับ ไม่ถึงก้อนเมฆ อ้าว ผมจะให้ดูนะครับ
ของวัดถ้ำผาสวรรค์ ถืกตุ
ครับ ตอนนี้ผมจะลงเขาให้ดูนะครับ ผมจะลงไปว่ามันสูงขนาดไหนนะครับ เขาลูกนี้ ตอนนี้นะครับ ผมอยู่บนยอดเลย ยอดสุดยอดปลายเขาเลย โอ้ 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 ติดไม้ ติดไม้ ไม้ครับ ดูครับ ดูบรรยากาศนะครับ ดูวิวสวยไหมนะครับผม ให้ดูนะครับ นี้ มันจะลงเขา มันจะลงฝั่งไหน จำทางขึ้นไม่ได้แล้ว ครับ ดูครับ นู่น นู่นหมู่บ้านครับผม เป็นแต่หลังคา โอ้ย ลงยาก โอ้ สุดยอดไปเลยครับผม โอ้ โคตรเหนื่อยเลยตอนนี้ครับ โอ้ ตก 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 ครับ ดูทางลงเลยครับ โคตรลำบากเลย มีแต่ต้นไม้แต่หญ้าเลยครับผม รกมากนะครับ สถานที่สวยนะครับ สถานที่นี้สวย แต่ผมไม่เห็นมีคนมาเที่ยวเลยครับผม สงสัยเขาไม่รู้ เดี๋ยวผมจะลงเขาไปให้ดูนะครับ ว่าผมขึ้นมาสูงขนาดไหนนะครับผม บนเขาก็มีต้นอะไรไม่รู้ เหมือนกระบองเพชรนะครับผมนี่ เหมือนต้นกระบองเพชรเลย ตัวนี้เกิดธรรมชาตินะครับ เกิดบนเขาครับผม ครับ ใครอยากมาปีนเขามาได้ครับผม อยู่ที่อำเภอผาขาวครับผม จังหวัดเลย จังหวัดเลยครับผม อยู่อำเภอผาขาว ถ้ำผาสวรรค์ครับ โอ้ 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 ตก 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 ผมจะตกแล้ว หลงทางแล้วครับหาทางกลับไม่เจอแล้ว จะกลับเส้นไหนครับผมยังไม่เจอเลยครับทางกลับครับผม เจ้าไปทางไหนนั่น กลับทางไหนวะ โอ้ผมหลงทางแล้วครับผมขึ้นมาผมจำทางกลับไม่ได้แล้วจะลองไปฝั่งนี้ดู นะครับผม ดูความสูงของเขาลูกนี้นะครับ นู่นถนนครับผมนู่นหมู่บ้าน ตอนนี้ผมอยู่บนเขานะครับ อยู่บนเขาครับผม ตอนนี้ผมกำลังจะลงเขาไปแล้วแต่ผมหาทางกลับไม่เจอนะครับผม หาก่อน ใช่ เจ้ากลับทางดิ เมียนวะคือบ่มีทางกลับ เด้ โอ้ผมหลงทางจริงๆครับผม <laughs> ผมว่า ผมมา ผมทำไมผมจำไม่ได้ ตอนนี้ผมหลงทางแล้วหลงเส้นแล้วครับผม เดี๋ยวผมจะเดินย้อนกลับไปครับ เหนื่อยครับผมเหนื่อยครับการปีนเขาให้ว่า มันไม่เหนื่อยมาปีนดูครับผม เหนื่อยสุดๆขึ้นเขาครับ
แล้วหลงป่าหลงเขาเลย ทหาร4 ปี ปีนวิ่ง ถือตะจก ก็ทั่ว ผสมปูนก่อสร้าง เวลาว่างก็ตัดหญ้า ทหารไทย
ต้นอะไรครับ
ไปเรื่อยๆ
ต้นอะไรนี่
เดี๋ยวผมสิพาสำรวจเบื้องเอ๊ะ มาเบื้องอ้ายอยู่เรื่อยๆได้
ต้นไม้ครับมีแต่ต้นไม้ธรรมชาตินะครับ
เป็นคำ
ต้นไม้เกิดขึ้นเอง
ไว้ลูกหลาย
ไม่มีใครมาปลูกเลย
เป็นคำนะครับเป็นคำหลายคำ เดี๋ยว ถ้าไป
โอ้ย
กันนะครับ
เหนื่อย
ถ่ายวิดีโอ นะครับลงที่ช่อง YouTube คนของร่าง Channel นะครับไปดูได้ ครับลาง ครับ ขึ้นมา
โอ้
ตรงนี้สามารถถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ
ยังไม่ไปไหนเลยครับตอนนี้ อยู่ที่เดิมเลย
ค่อยๆไปครับเพราะว่าอันตรายแห้งสูง นี่ครับ ตรงนี้ชันแห้งนะครับเด้อตรงนี้ ค่อยๆลงแต่ว่าเย็นดีครับถึงมาสูงแล้วเย็น ลมครับ เหมือนกับจะเป็นปล่องนะครับเป็นปล่องที่ยังปล่องภูเขาไฟนะครับเป็น ตรงนี้ที่เป็นหลุมลงไป
ดูทางลงครับทางลง
ทางลงบาดเนี่ย
โคตรชันเลยครับผมทางที่ผมขึ้นมา
สักเกเรลงไป เดี๋ยวสิค่อยๆลงไปครับ
นะครับให้ดูครับผม ตรงที่ผมเดินขึ้นมา
ค่อยๆ
แต่ตอนขึ้นผมไม่ได้ถ่ายครับเพราะว่า ผมไม่
ปล่อยขึ้นมีลงเนี่ยครับค่อยๆ
มีมือจับโทรศัพท์ครับมันสูงครับผมจับ ไม่ได้ครับเพราะขึ้นไม่ได้
สูงแห้ง
เพราะเราต้องใช้มือ
เป็นเหวนะครับเป็นเหว
ประคองหินขึ้นมาครับผม
ไปฮะ ค่อยๆ ค่อยๆครับค่อยๆ มันต้องได้รอดออกมาพร้อมนะครับต่ำทาง
ดู สภาพผมครับตอนนี้เหงื่อออกมากเลยครับผมขนาดยังไม่
ต้นครับผมจะไป ถือตัว สิภาพไป
ถึงครึ่งนะครับนี่
มองเขาตัว
โคตรเหนื่อยเลยครับผม
ดีที่เพิ่นมีบันไดมีเล่าให้จับมันก็สามารถ
มีแต่ป่าครับผมบนเขาครับมีแต่ป่า
ไปเรื่อยครับผม เบิ้ง
ไปผมจะลงไปแล้วครับ
โอ้โห สั้น ค่อยๆลงครับ
โอ้แบตสิเบิดว่ะ
โอ้
สิฮอดล่างวะนี่คลิปนี่ มาเข้าไปก่อนแบตค่อยสิเบิด
เฝ้าหลายมันอันตราย สิเฝ้าไปใส่ดูนี่
แบตสิเบิด
โอ้ย นี่ตกขี่มาตายดิ ค่อยๆลงค่อยๆลงอย่าประมาท อันตรายแห้งสั้นแห้ง
ดูครับดูครับ
ใช่ไหม
ขาสั่นเลยครับผมอยากบอก
ทางนี้ที่เป็นไอ้ ป่าทึบนะครับ ของแม่นมาแล้วมันก็เป็นป่าทึบจริงๆวะ นี่ครับลูกศรเขาบอกให้สี่ลงระบาดนี่ อ๋อเขาให้ขึ้นมาสุดฮอดนี้เจมส์นี่เขาขึ้นมาฮอดทำมานี่ นี่ครับไปลงไงได้ ทำแรกครับเดี๋ยวไอ้สิภาพไปเบิ่งเลยเอกงาม ทำนี่ กล่องมา เดี๋ยวแป๊บนึงครับโฟกัสกันโอเค นี่ครับ ทำยุดสุด ขึ้นมาไก่ละ นี่ครับถ้ำ อันนี้จะเป็นถ้ำใหญ่เฟิร์นนะครับ
นี้เป็นถ้ำใหญ่เฟิร์นนะครับผมถ้ำอยู่ยอดเขา นะครับผม
ทำที่ยอดเขา
ดูความสวยงามของถ้ำครับ
โฟกัสกัน
ถ้ำสงสัยน้ำท่วมครับมีรอยน้ำท่วมน้ำขังด้วย เป็นรอยเหมือนมีน้ำท่วมครับ
คือบ่โฟกัส นี่ครับ ครับแล้วครับ
นี่คือถ้ำ ถ้ำใหญ่เฟิร์นครับผม ไปกันต่อครับ ลงเขาต่อครับ แบตจะหมดครับผม เดี๋ยวจะไม่ถึงข้างล่างครับ เดี๋ยวเราทุกคนจะไม่เห็นครับ ว่ามันมีแหล่งท่องเที่ยวถ้ำนี้มีอะไรบ้างครับผม ผมจะให้เราดูนะครับ ครับ นี่เป็น โอ้ ถ้ำฤาษีพี่ นี่เป็นศาลาพักจุดที่ 2 ครับ ของถ้ำครับผม อยู่บนถ้ำครับ อยู่บนยอดเขา ถ้ำฤาษี